สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พังลาวพังไทยและต่างประเทศพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวลิงบ้านพีนยามแลงเนาะ เฮาก็มาเลี้ยงควายอยู่เฮือนป้าม่อนเฮือนปูแทนเนาะ บังเอิญเพิ่นสิไปยามโต่ง ยามต้อนเนาะ ดิสลิงก็จะไปยามนำเพิ่นเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลาน้อยปลาลายจังได๋พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเพราะว่าเฮาเอาควายมามัดในเฮือนเพิ่นเนาะ มันกินถ่าเนาะพ่อพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย อ้าวหญ้านี่คักเลย สะออนแต่หญ้าบ่เพิ่นมีควาย เขาก็เอางัวกินเนาะ มันเหี่ยนไว้แล้วนี่ ยามโต้งยามโต้ง เห็นยังอยู่บ่ เลิกบ่นี่
ไม่เลิกเลย
ยังเราเป็นขุดเลิก โอ้นี่สิออกแล้วได้ ยุบไปแต่พี่เอามอน นี่เดเดเห็นแต่หลังนี่
โอเคเยอะ
โอ้คือบ่ใหญ่เติบ อืม เอาออกพี่เราบ่จัก
นี่บ่
เอ้ยลงหลุมแล้ว
เก๊กเก๊ เลิศปักหมู
ป๋าป๋าเด้ ปลานินน้อยบ่ โต่งเฮาก็อยู่ไกลไกลอยู่หนองสาหู
ลายที่ไข่เข้า
มีแต่เพิ่นไปผู้เดียว
ที่ไข่เข้าใช่ปะ
พี่ขึ้นมาเลย
ไม่ชอบดิเต็มเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กี้ไม่ได้แต่ขี้ไข่
โอ้พี่สังนี่
เนี่ยแต่บอกขี้ไข่เขา
เออ แกก้นบ่
แกะก้นแล้ว
ปลาปลานินน้อย ไม่ได้ปลาคอใหญ่เนาะ
ว่ามีได้ปะคอใหญ่
อืม
ได้แค่นี้แหละ ลุงจะว่าว่าจะใช้ไก่อันปลาตาบอดเลย ยามันตาบอดแกอะไรมันเห่าเลย
ยากนะ
หนูก็มัดพิษ คาขี่หรือไปที่เราไม่ได้มื้อนี้ อดชาไปกัน
เป็นเพื่อ
แข้งคลิกเด้
อืม
คอแข้งคลิกคอตีคลิก โอ้เขาขี้ขาดเลยนี่เถอะ
จกเอาแต่ปลานั่นแหละ
เขาขี้ขาดว่านั่นเลย น่ะเห็นบ่ได้แต่ขี้ไข่เข้าได้แต่ประคอได้ไหม
อืมปลาคอ แน่ ได้แล้ว พี่หัวมันพี่ <laughs>
เด้อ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 
โอ้ยโอ้ นี่เด็ดปลาคอนะดูมันก็อยู่นะมันนะอืม
แล้วคอบ่เลย
พอดีทอดเนาะ โอ้ยเข้าปากหมดเลย ตัวอยู่เทิงกับไปยามบ่
ตัวที่ถึงตัวเลย ตัวนั้นนะ
นี่มีกินนี่นะ
บ่มันไม่ไล่มัน
นี่นั่น
พยายามนะ
อืม
โอ้
เออปลาปล่อยบ่นี่
มันเล่นนะไม่ปล่อยจะกล้าจะ
นี่
เออปล่อยไม่เอาสิ
คือได้ปลาอันนี้ซะวะ
นะลูกปลานี่ก็ได้มาเลย โก้โก้
ได้ปลาเค็งเทพน้อย
ปลานิ่นปลาเค็งอะไรอีกอันนี้
<laughs> ปลาเค็งเทพ
อืมเข้าป่าบ่เลย
ปลานิลน้อย
เอาเลย
เอาบ่ปลาซิวก่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเก็บเก็บไทยก็ได้
ปลาทายลาลาก็ใส่เก็บปลาน้ำห้อยก็เอาบ่
อืม ไม่ใช่
หอยเชอรี่บ่วะ
จะซื้อจะซื้อ
ปลาขอน้อยอันนี้ฮะ
ฮัลโหลปะขอหน่อยเออได้ไหม
เด้ ปล่อยมันใช่ป่ะ ปล่อยมัน ให้มันเอาแม่ให้ลูกอีก สิเบอร์ได้เนาะโอ้ยอยู่หลุมกับตัวใหญ่ได้ตกใจได้ ปลาคอ
ใช่ปะขอ
นี่มันอยู่ในนี่
เนี่ยจะบอก
กันมีแต่ปลากระไข่ดอกว่า
อื
<laughs> ตกใจยาน
ม
เอากระปุกโอ้
เอารถตัวแม่ข้างใน
ปูนาคาเค
พอได้ทอดเอากระปูเลย
นุ่มอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอา
ขี้ไข่เข่าขี้ไข่เข่า เบิ่ละบ่นี่
ยัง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 ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
เออ
ไม่ใช่หรือโตเถอะ ได้แต่ปลาสิวเด้
อืม
เถอะที่ใครเข้ากับฮุบปุ่นบด
หนู ทองเอาดอก
อะไร รับหน้าแต่ปลาคอเนี่ย
เอาดำหน้ากะเหยียบดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะปะ
จับเอาเอาเทาะเอาโลดนี่ แต่ปลาคอน้อยนะ นี่กระปู ปานวุ่นนี่เนาะ
ปลาคอน้อยนั่น
อืม ช่วงเฮากับปลาคอน้อยซ้ำนี่แล้วเลี้ยงลูกอยู่นานนะ เฮาก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่ นี่
เมื่อเช้านี้มีแต่ปลาซิวแล้วนี่นี่ อุ๊บอะไรขึ้นเบิดแล้วเว้ย
ไม่นักใช่ปะ
เนี่ยจะเป็นแล้วเว้ย ที่ไหน ไหลเอาก่อน
พอดีทอดกินกับตำบักหุ่ง ตำเผ็ด
เอาเช็ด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  เอาที่ไป หมอนมืออ่อนแล้วก็
ๆเลยอยากตำเมาะ
มือไปว่ามือ
เห็นบ่
จากแล้วกับพามเจ้าอยู่วะ
<laughs> เห็นแต่วานนี่
ว่านี่คือ บุญ
อืม เบิดแล้วเบิดแล้ว อืมปลาคอ คอน้อย
ก็ไม่รู้นี่เอามากันนะ
นอนในเตียงนี่บ่จัง
ว่าไม่มีเพลงเออโอ๊ยมีแต่มันผู้เดียวเนาะลูกมันไม่เอาลูกมันไปดู
ไปโรงเรียนมา เห็ดตัวโอ้ยป่านี่นะนี่ อืม อืมเอามัน อ่ะ
ยังยังลูก
ยังอยู่
เอ๊ะ
นี่
ไม่ได้ลุงจะว่าได้เก็บป่ากับพี่หมดแล้ว
มันกับบติงเนาะเห็นได้สะ
เคนี่ก็มันไปนำกันเบิดแม่นบ่
อืม
ทอดไปเพื่อเป็ดเถอะเป็ดแหบกินก็ได้
กินบ่
เจ้านี่มีตัวใหญ่
<laughs>
ไป
ไปเมื่อ
หยัง
ไปทางไหนอีก
พุ่น ทานตะก้อง
เอออ่ะ ไปไปไป
โต้งหนึ่ง
หลายตัวเติบ ตรง ตรงที่สอง
สักโมกเลย เออ
หมิวหมิว น้องหมิว
เอามาป้ายังมี
พูนไหลขึ้นแล้ว ไหลขึ้นแล้วว่าลอยขึ้นแล้วปลานี่ มันเป็นห้องน้ำไหลเนาะคันเฮาบ่ตันไว้ก็ขาดแล้วเนาะคันเนาะ อะไรว่าผิดไหมคันเฮาบ่เป่ง ได้อยู่บ่ตัวนี้
สีได้แต่ปลานี่
ปลาขอที่
เออได้ปลาคออยู่ด้วย
ปลาซิวน้อย
เทด้วยบอตัวเดียว มันไม่ได้ไปเลยนะลิ
นี่เทอยู่ถึง บ่แล้วยันปลาขอนั่นแหละโดด
โดดอะไรใส่กันหรอวะ
โอ้ไหลกันเลยน้ำลายฮะ วัวคนสามตัวเอามาใหม่บ่นี่
โอ้ยดีดีดี น้ำเซ่ไปเลย
ที่เราอันเชือกนี่กะ อันยันมันหลุดจนมาลายหอบเนาะบัดแก่อย่าเอาพัดยากนะ
เออเกย แล้วยานเป็นรูดเลย
อืม ตัวหนึ่งให้พี่น้องตัวนี้ อ๋อ <laughs> จับปลาบนแน่นเด้อ นี่แหละคนบ่เคยมีตรงมีตอน <laughs> จับปลาก็บ่เป็นอ้าวปลาซิวหลายอะไร
ปลาเกิด
เอามันอย่าแนมมาเด้อ ไว้แนมมาเสร็จเลยเนาะ ไว้
มีแหน่ไหมได้จังเฮาอันอันจังอัน
<laughs>
เห็นป่าไม่ได้เฮากล้องไหน
โอ้ยในนี่เสียเนาะมันกระโดดแล้วนี่
แห้งมีเฮาแห้งแห้งนุ่งทรงหาสั้น
โอ้ยเขาก็มีทายเอาดอกเคยเห็นว่ากะ
ถ้าเราไล่อันนี้ก็ได้ ไล่อันนี้ขึ้นก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บปลาเด้อ ปลากระถอกให้เก็บเนาะ เก็บปะนี่
ไล่อันนี้ที่เบิดไปเลยเสร็จแล้วเนาะ ลืมมัดได้ยังไงไม่มัดนะ
มามา
เช้านี่ตัวนี้ได้ลายๆบ่ได้มกสามมก
นะเก็บแล้วจังจะให้เบิ่งให้พี่น้องเอ้ย บ่มีมือเก็บนะเนาะ เมื่อก่อนให้พี่น้องบัดนี้ ยามตรงยามใส่แล้วแหล้วเนาะ
หลับเลยนะหลับเลยนะ
แม่เขานี่เขางามมาเลย
มีเส้นออกเลย
เออมีแต่ขี้เถ้านี่เนาะ
เออ
ในคันนากะ บ่มีตูกบ่มีไส้มายามน้ำเพิ่นให้พี่น้อง หักปลาน่ะได้กินคู่มือ ไปก้านเอา <laughs> เออ ไปก้าน ไปอันเอาเห็ดปืนแหลมๆฮะเด้ ไปยิงเอา
เอ็ดห้า ช่องสามอันช่องอัน ยังอันหนึ่ง เพราะว่า
จบคลิปสำนี้เด้อให้พี่น้อง พอกันคลิปใหม่